สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุกสุขุสุขคนนะครับ รวมทั้ง FC ทางช่อง YouTube นะครับซื้อ-ขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับ ของวันที่ 26 เมษายนนะครับ วันที่ 26 เมษายนครับ 2565 นะครับ นี่อยู่ที่อูเฮานะครับ อู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ โดยช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ พบพอกันคือเก่า กลับมาเบิ่งอีกรอบนะครับสำหรับรถคันนี้ มื้อวานนี่ล่องไล่สดเบิ่ง รู้สึกว่าเสียงมันหายนะครับ ต้อง ไปหาหมอแก้ไขก่อนนะครับ เสาร์นี้ก็เลย ยังของใจอยู่ เลยลุกขึ้นมาถ่ายให้เบิ่งแตะเสาร์เลยนะครับ ทบทวนกันอีกเทีนึงนะครับ เป็น NPR นะครับ NPR 120 แรง NPR 120 แรงครับ เครื่องดีคัสซีสวยมากนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยมาก แอร์เย็น ยางเต็ม 6 เส้นนะครับ เป็นยาง750นะครับ ยางเต็ม 6 เส้นเลยเป็นยาง750ครับ เป็นกระบะพื้นเหล็กแผ่นข้างไม้นะครับ เป็นกระบะพื้นเหล็กแผ่นข้างไม้ คอกเหล็กครับ ยาว 5 เมตรนะครับ ยาว 5 เมตร กว้าง2 เมตร 10นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รถยาว5 เมตรได้พี่น้องเด้อ พร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนนะครับ สำหรับ NPR 120 แรงตัวนี้ เดี๋ยวเขามาเขาไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเขามาเขาไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกัน เริ่มต้นที่ภายในกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่ภายในกันก่อนเลย ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าครับใส่ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งสองข้างนะครับ ใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าได้พี่น้องได้ ภายในสวยๆครับ เลื่อนไม้ใส่ได้เบิดนะครับเจความร้อนนี่รู้สึกว่ามันที่ค้างอยู่ เพราะว่าผมเสียบสายมือบ้านนี่นะครับ ผมเสียบสายว่านนี่รู้สึกว่ามันที่ค้างอยู่ เจน้ำมันใส่ได้ครับเลื่อนไม้ใส่ว่าได้นะครับวัดรอบใส่ว่าได้ครับ แอร์นี่ระบบแอร์ยังขาดสายพานนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมเอาไปเก็บงานให้นะครับ นี่ภายในสวยๆนะครับ อยากสะท้อนแสงในจังหน่อย ภายในสวยมากนะครับ ครบทุกชิ้น กะมีเบาะคน ครับนะครับขาดนิดหน่อยนะครับ พวกนั้นก็ดีหมด ก็ถือว่างามอยู่นะครับในส่วนของภายในนะครับไปเบิ่งฝั่งนี้กัน ภายในสวยมากนะครับ ผมก็ได้ถ่ายรูปลงนั่นแหละแต่ว่ารูปมันอยากมืดเนี่ยจังหน่อย เมื่อวานนี่ผมถ่ายคำโคตรนะครับ น่าจะเอาไปแต่ถ่ายยังมือเสาขึ้นมานี่ <laughs> นี่คือในส่วนของภายในนะครับนี่คือในส่วนของภายใน เบิ่งกระซี่กันนะครับ นี่ คัดซีนี่สวยตลอดเส้นเลยนะครับ คัดซีนี่งามตลอดเส้นเลยผมล้างไว้แต่ว่ายังบ่ทันได้พ่นน้ำมันนะครับ ผมล้างไว้แล้วแต่ยังบ่ทันได้พ่นน้ำมันเบิ่งคัดซีงามๆเลยนะครับ บ่ผุบ่บวมแล้วก็ยังบ่ทันได้ดามหลังนะครับ ไม่ผุไม่บวมและยังไม่ได้ดามหลัง คัดซีงามแท้แน่นอนเลยพี่น้องนะครับ ผมล้างไว้แล้วแต่ยังบ่ทันได้พ่น น้ำมันนะครับ สวยมาก นี่ คัดซีสวยมากเลย ข้างล่างนี่เบื้องว่าได้ติดป้ายทะเบียนนะครับ ยางนะครับเป็นยาง750นะครับเป็นยาง750ขอบ16ครับ ยางเต็ม6เส้นนะครับยางเต็ม6เส้น คือว่าเจ้าของเก่าคนเดียวสีมาท่ากันสนิมไว้นะครับนี่จุดเป็นแบบนี้ คนเดียวสี กันสนิมมาท่าไว้ท่าหลังนะครับ ท่าหลังไว้บ่ให้ระว่างไม้กับ เล็กนี่อมน้ำนะครับ เดี๋ยวปีกด้านบนสิผุนะครับกะ รู้สึกว่าเจ้าของเก่าเพิ่นสิฉลาดคักดู นะครับ จังรักษาคัสซี่ได้ดีคักกว่านี้นะครับ คัสซีสวยมากนะครับทั้งสองฝั่งเลยเป็นเบรกธรรมดานะครับเบรกลมธรรมดาแต่ว่าอยู่ดีครับ นี่แผ่นข้างไอ้กระบะนะครับในส่วนของกระบะ เป็นกระบะพื้นเหล็กนะครับเป็นกระบะพื้นเหล็กตรงเหล็กนะครับ ด้านล่างนี่เป็นเหล็กเลยนะครับด้านล่างนี่เป็นเหล็กเลยแต่ทางข้างนี่เป็นแผ่นข้างไม้นะครับนี่เป็นแผ่นข้างไม้นะครับเป็นแผ่นข้างไม้ คอกเป็นคอกเหล็กแบบอย่างดีเลยนะครับที่ สูงพร้อมนะครับเหล็กแบบอย่างดีที่แล้วก็สูงเลย นะครับ ก็ถือว่ายืนงามเลยแหละนะครับท่านนี่ ถือว่ายืนงามเลยนะครับ ยืนงามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังเสียงเครื่องกันนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกัน ท้ายแล้วเดี๋ยวเราไป พ่นน้ำมันไว้ เพราะว่าล้างไว้ได้หลายมือแล้วนะครับ ล้างไว้แล้วก็บ่มาบ่สำบาย นี่เบิ้งเครื่องนะครับ ผ้ากันความร้อนยังอยู่ครบ เบิ้งเครื่องนะครับ เครื่องดีครับพี่น้องนะครับ เครื่องดีครับ สังเกตจากหัวน็อตนะครับ น็อตยังไม่ขยับ มีเนี่ยตั้งแต่เคยเปลี่ยนฝาว่าวมานะครับน่าจะเคยเปลี่ยนฝาว่าวมา เครื่องดีๆแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งปานเดือนหาเพิ่นว่า เพราะว่าเดือนหานี่มันแห้งมันแรงนะครับ เป็นเครื่อง 4HF1 นะครับเป็นเครื่อง 4HF1 120 แรงแท้นะครับ 4HF1 120 แรงแท้ครับ เดี๋ยวแอร์นี่ เดี๋ยวแอร์ผมเดี๋ยวไปใส่สายฟันให้นะครับไปใส่สายฟันเติมน้ำยาให้เพราะว่าระบบมันใส่ได้เบิดนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องดีครับ เรียกได้ว่าพร้อมไปใส่งานได้หละนะครับ เป็นอย่างที่เอารถไป เครื่องดีเลยนะครับ เครื่องดีแห้งๆเลย พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน นี่นะครับ นี่คือรายละเอียดโดยรวมนะครับ ของ NPR 120 แรงนะครับ เครื่องดีกัดซีสวย แอร์เย็น เป็นกระบะพื้นเหล็ก แผ่นข้างเหล็ก แผ่นข้างไม้คอกเหล็กนะครับ ยาว 5 เมตร กว้าง2 เมตร 10นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาทครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ผมครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับ อีกเบอร์หนึ่ง 0910309491 นะครับ 0910309491 นะครับกับติดโทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมสร้างหนึ่งเลยพร้อมกับทีมงานอู่สับประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ